วันนี้ป้านกมาเก็บบลูเบอร์รี่กับลิงงอนเบอร์รี่จ้ะ ว่าจะเอาไปฝากเพื่อนกับสตอกโฮล์มเนาะ วันนี้ป้านกจะกลับสตอกโฮล์มจ้ะ ก็เลยมาป่าบนเขาเนี่ยกังหันเหมือนเดิมจ้ะ มาเก็บเนี่ยบลูเบอร์รี่เยอะๆ ป้านกเก็บได้จะสองถังแล้วจ้ะ มาเมื่อตอน 9 โมงเกือบ 10 โมงจ้ะ ใกล้จะได้ครบแล้ว บลูเบอร์รี่ก็เยอะเหมือนเดิมจ้ะ ตรงนี้ ป่านี่ เก็บให้เพื่อนก่อนจะกลับสตอกโฮล์มจ้ะ ถ่ายคลิป
อ๋อ Hej! Det är bra. เอาขึ้นในฮอตต้นหมากฮุ่ง
เขาให้มา หมวงให้มา
เลิศ
นี่แมวน้อยฉัน
อ๋อ
เอา
ว้าย บักยามินกับบักซินิงก็มักหลายแมวน่ะ
นี่
ป๊าด หน่วยใหญ่ ขายเห็ดให้ซะนะ
แหม เอาไปกิน
บ่ ขาย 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 บ่เอา บ่เอา โอ้
เขาจะมาเอานำ
จิ
เออ เอานี่ไป เอาสั่น
เออ โอ้เนาะ
แต่ว่ายังไม่เคยทำ
เออ ไม่เป็นไร เอาจักบาท
หรือว่าเอานี่ เอาใส่นี่
เอาจักบาท
เดี๋ยว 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 แป๊บนึงจ้ะ
ขอบคุณมาก โอ้ย
ถ่ายคลิปเด้อ
บ่จักบาท
บ่
ขอบคุณนะคะ
เห็ดนำ
คราวหน้า 500 นะ เอามาให้หน่อยเห็ดเหลือง
โอเค
โอเคค่ะ
จ้าจ้า
ไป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  ขอบคุณหลายๆ Hej då, hej då.
Hej då, hej då.
เอาเด้อ
มาบ้านพี่ถนอมจ้ะ เอาบลูเบอร์รี่กับลิงอนเบอร์รี่มาให้แก นี่บ้านพี่ถนอม อย่างละถัง ไหนละพัน นี่จ้ะ บ้านพี่ถนอม ดูดอกไม้แกเด้อ อย่างงามงามจ้ะ ทำอะไรอะ ทำอะไรน่ะ
Kolla, มาดูก่อน อย่าเพิ่งปิด
บ้านพี่ถนอม
ทำอะไรเนี่ย Herregud.
เนาะ
โอ้
ทำอะไร
มาดูเท่านั้นน่ะ Jag kokar kaffe nu.
โอ้ย ไม่เอา
Nej, jag springer och kokar nu.
Nej, vi måste åka.
Vad är det? Kan ni?
Vi har en katt. Vi lämnar katten hemma. En kattunge.
Men
โอ้
Kolla! ยาวเป็นแขน
เพาะเอง
เออ โอ้ย ก็นี่แหละ นี่นะ เอาออก เอา
โอ้ย
เอาไปกินน่ะ เนี่ย ที่เพาะใส่ขวด
โอเค
ว่าสาม
ก็ได้อยู่
ฮะ
พี่น้องดูดอกไม้พี่ถนอม งาม งาม
ตาย ตาย โอ้โห
เออ นี่ดูดอกนี่เด้อ มันบานนานจริงๆ เนาะพี่ถนอมเนาะ วันนั้นมาก็
โอ้ย พี่ตัดเป็น
วันนั้นมาก็
Mycket du, eller?
งามเนี่ยจ้ะ
Mycket vadå?
ดอกใหญ่
Det är ju sån där.
Ja, Det finns mycket i skogen, ja.
ดาวเรืองเต็มเลย
Oj då.
นี่ เดี๋ยวถ่ายดู
Igår jag var går med
รอบๆ เนาะจ้ะเนาะ
mina barnbarn.
แล้วก็เนี่ย องุ่นก็เยอะ แต่ว่ามันเปรี้ยวจ้ะ
Här plockar vi
องุ่น วันนั้นป้านกมาเก็บไอ้เนี่ย เชอร์รี่เนาะ แต่ว่ามันเปรี้ยว ไปทำขนมกันจ้ะ เดี๋ยวถ่ายดู พี่ถนอมแกเกษียณแล้ว ไม่ได้ไปไหน
เอาไปกิน
อ่ะ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
Varför inte ha kaffe för? Jag har varma bullar och
Nej, men vi har kört hela.
Det bara stå och dricka. Du behöver gå.
เอา vi kan dricka snabbt.
Sen bara gå.
<laughs> จ้ะ ดอกไม้บ้านพี่ถนอมพี่น้อง เนี่ย ดาเลียแกเยอะมาก ดาเลีย ดาเลียมีตั้งเยอะ หลายสาย หลายสี เยอะกว่าบ้านป้านกอีกอะ นู่นน่ะ ดูสีนู่นจ้ะ น่ะ แปลกนะน่ะ สีแดง พี่น้อง ป้านกมาทีไรก็สะออนจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู มาหาพี่ถนอมเนี่ย บางทีก็เกรงใจแกจะถ่ายแต่ดอกไม้แกเนาะจ้ะเนาะ นี่น่ะ งามจริงๆ จ้ะ แกปลูกทุกปี ปลูกตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้มันดอกอะไร จำชื่อไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวต้องถามพี่ถนอม เนี่ย เยอะเยอะ พี่น้องเถอะ แล้วแกก็ปลูกผักปลูกอะไร นี่มะเขือเทศแกจ้ะ แอปเปิลปีนี้ไม่ค่อยดก ปีที่แล้วพวกป้านกก็มาเก็บกัน แอปเปิลแกอร่อยอร่อยจ้ะต้นเนี้ย แต่ว่าดอกไม้พี่น้อง โพดโพ คักกว่าบักโมบักแตงเนาะ ดูเถอะจ้ะ มันงามจริงๆ อันนี้ก็ดาเลียเนี่ย นี่แต่ว่ามันพันธุ์ดอกน้อยจ้ะ แกปลูกดาเลียเยอะมาก โอ้ แต่ก่อนแกมีกุหลาบได้ แต่ว่ากุหลาบแกสงสัยแกขุดทิ้งแล้วมั้ง นี่จ้ะ ดาเลียสวยจริงๆ สวยแบบโพดโพ นู่น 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 อันนู้นก็ดาเลีย นอกจากเนาะ งามมากเลย ชื่นชมเนี่ย ดูหอมแกเถอะจ้ะ ต้นยังใหญ่ ดาวเรืองก็งาม โอ้ย โพดโพจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีเนาะ ฝั่งนู้นก็มีจ้ะ นู่นเรือแก นี่ ป้า Hej, hej.
Hej.
<laughs> Jag filmar lite blommor. <laughs> นี่ก็ดาเลีย ป๊าด โพดโพ พี่น้อง นี่ก็ดอกใหญ่เท่าหน้าป้านกเด้นี่ ใหญ่ใหญ่ ดอกไม้แกเต็มเลย นี่ อันนั้นแกเลี้ยงไก่จ้ะ เดี๋ยวป้านกก็จะเลี้ยงคือกันนะ ป้านกย้ายไปอยู่บ้านน้อยนะ ป้านกก็จะเลี้ยงไก่คือกัน นี่ เดี๋ยวพาไปดูไก่แก ป้านกก็ไม่ค่อยได้มาหาแกเท่าไหร่จ้ะ มัวแต่ทำงานเนาะ บางทีแบบเสาร์อาทิตย์ก็ไปนู่นนะจ๊ะ ไปบ้านน้อย ไก่แก แต่ป้านก อุ้ย แกมีหลายตัวเพิ่มกว่าเก่าอีก สงสัยมันฟัก ตอนนั้นแกมีแค่สามตัว สงสัยมันฟักออกนี่ แกบอกแกฟักอยู่ตอนนั้น ฟักไข่ อันนี้ก็องุ่นจ้ะ นี่องุ่นแกเนาะ นู่น ป่าแถวนู่นที่ป้านกไปเก็บเห็ดกันนะ เคยเดินผ่านอันนี้ ทุ่งนี่ไปจ้ะ นี่องุ่นพี่น้องจะให้ดู โพดโพ แต่ว่าเปรี้ยวๆ นั่น นี่พี่น้อง พี่ถนอมแก เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยเข้าป่าแล้ว เพราะว่าขาแกเจ็บจ้ะ ป้านกก็ไม่ค่อยได้ชวนแกไป ชวนแล้ว แต่ว่าแกบอกแกขาแกเจ็บ ก็เลยไม่ค่อยได้ชวนแก นั่งกินกาแฟจังนี้ แกต้มไว้แล้วอะ ตอนแรกป้านกจะไม่กินกันเนี่ย เพราะว่าเพิ่งมาถึงมาจากบ้านน้อย เพิ่งมาถึง ขับรถ 3 ชั่วโมงจ้ะ จากบ้านน้อยน่ะ แวะเอาให้เพื่อนอีกคนนึงแล้วถังนึง นี่ก็เอามาให้พี่ถนอมอย่างละถัง
Kom kaffe.
อ๋อ อ๋อ
Ta lite mer i, eller?
จ้ะ